สวัสดีค่ะ พบกับครูดาและช่องครูดาวาไรตี้เช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป เปลี่ยนถ่ายน้ำแช่เมล็ดพันธุ์ ของดอกคูณเหลืองและก็ เมล็ดฟักทองค่ะนะ ผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะคะ เราจะทดลองแช่เมล็ดทั้งสองอย่างนี้แบบสูตรสองคืนนะคะ แช่น้ำสะอาดสองคืนนะคะ แล้ว เอามาบ่มไว้ใน ผ้าเปียกชุ่มอีกหนึ่งคืนนะ เป็นแช่น้ำสองคืน บ่มในผ้าเปียกหนึ่งคืน เป็นสามคืนสามวันนั่นเอง แล้วค่อยเอาไปลงใน ถุงเพาะนะคะนะ เดี๋ยวเราจะมาล้างนะคะ อันนี้คือเมล็ดฟักทองนะคะ เมล็ดฟักทองนะคะ เราก็เอาน้ำเก่าทิ้งก่อนนะคะ นะคะ เอาน้ำเก่าทิ้งนะ นะ แล้วก็เอามา ล้างภาชนะนะคะ ล้างภาชนะให้สะอาดนะคะ อันนี้ก็โยนลงต้นไม้ไปเลยนะคะ อ่า นะ เดี๋ยวครูดาจะล้างก่อนนะคะ เมล็ดฟักทองค่ะอันนี้นะ อ่า ก็ล้างให้นะ แล้วเราก็นะ อ่า เดี๋ยวครูดาจะต้องเอาน้ำไว้ก่อนนะ เอาน้ำสะอาดไว้ก่อนนะคะ อ่า เอาน้ำสะอาด โอเคนะคะ ล้างในน้ำสะอาดนะ แล้วก็ แค่นี้ค่ะนะ เราเปลี่ยนน้ำเก่าทิ้งแล้วก็ล้างนะคะ เอาน้ำเก่าออกจากเมล็ดฟักทองนะคะ แล้วก็ เอาไปแช่เหมือนเดิมค่ะนะ ก็จะเป็นการแช่เมล็ดฟักทองในคืนที่สองนะ วันที่สองนะคะ อ่า ตอนนี้ลักษณะของ เมล็ดฟักทองก็คือนะ จากเมื่อวานนะ มันเป็นเมล็ดที่ เอ่อ เดี๋ยวอะไรติดเนี่ย นะ นะ มันเป็นเมล็ดบางๆแบนๆนะคะ ตอนนี้บวมขึ้นมาแล้วนะ วันนั้นวันแรกยังบวมไม่เยอะนะคะ นะ เดี๋ยวเราแช่ไว้อีกคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะ มันก็จะเริ่มเห็นปฏิกิริยาของการแตกของ ของขอบฟักทองเม็ดฟักทองนะคะ ตอนนี้โคดา ถ่ายน้ำเก่าทิ้งแล้วเอาน้ำสะอาดใหม่ใส่ไว้แล้ว แล้วก็แช่ไว้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่กล่องนี้คือ เมล็ด ดอกคูณเม็ดดอกคูณเหลืองนะคะ ที่ครูดา นะทดลองนะเอามาแช่อยู่ประมาณหกสิบเมตรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตยืมตะแกรงต่อนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำเก่าทิ้งนะคะ เอาน้ำเก่าทิ้งแล้วก็ล้างกระป๋อง <laughs> นะ ล้างกระป๋องนะคะ ล้างกระป๋องแล้วเอาน้ำสะอาดใส่ไว้ในกระป๋องรอเลยนะคะ แล้วเราก็มา มาล้างนะคะ เมล็ดดอกคูณนะคะตอนนี้บวมพองมากเลยค่ะทุกคนพองเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆเลยนะคะลูกกลมๆใหญ่ๆเลยแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ นะ ล้างน้ำให้สะอาดเอาน้ำเก่าออกเนาะ เอาน้ำเก่าออกจากเมล็ดนะคะแล้วก็ นะ ล้างแล้วก็เอา เอาแช่ไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะอันนี้คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำแช่เมล็ดดอกคูณเหลืองกับเปลี่ยนถ่ายน้ำแช่เมล็ด ฟักทองนะคะสองอันเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไว้ในภูมิอุณหภูมิปกติแบบนี้แหละนะคะครูดาก็จะเอาไว้แบบนี้แหละนะคะเดี๋ยวตอนนะ แค่นี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำ แช่เมล็ด ดอกคูณเหลืองกับเมล็ดฟักทองในคืนที่หนึ่งวันวันที่หนึ่งคืนที่หนึ่งเข้าสู่วันที่สองและคืนที่สองนะคะวันพรุ่งนี้วันเสาร์เราก็จะมา เปลี่ยนถ่ายน้ำ เข้าสู่วันที่สามวันเสาร์นะคะวันที่อ่า พฤหัสศุกร์วันนี้วันที่เข้าวันที่สองนะวันเสาร์เข้าวันที่สามแล้วนะก็จะเตรียมเมล็ดลงดินในวันอาทิตย์นะคะนะ ตอนนี้รากยังไม่งอกนะคะเพิ่งเพิ่งแช่ได้หนึ่งคืนนะคะ คืนที่สองเมล็ดบางเมล็ดมันก็จะเริ่มโผล่หัวรากออกมานะคะเพราะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวของเมล็ด ดอกคูณกับเมล็ดฟักทองกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูดาวาไรตี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะกับการที่นะมานะพา เอฟ ซี มาชม นะนี่คือ นะการเปลี่ยนถ่ายนะ อ่า อันนี้คืออ่าเห็นไหมคะนะ นะอ่านี่คือเมล็ด เมล็ดดอกคูณนะคะเมล็ดดอกคูณนะคะเมล็ดดอกคูณที่เราแช่น้ำได้มาหนึ่งคืนแล้วนะคะแช่น้ำได้หนึ่งคืนนะคะ นะก็เม็ดบวมๆพองๆนะคะแล้วรอคืนอีกไว้อีกสองคืนนะคะให้รากมันออกนะคะ ส่วนเมล็ดฟักทองนะคะก็โอเคนะคะเมล็ดฟักทองนะคะ นะ เมล็ดฟักทองก็เริ่ม อวบอิ่มนะเป็นเมล็ดอ้วนๆขึ้นแล้วแต่งอกรากยังไม่งอกนะคะเราก็จะแช่ไว้อีกหนึ่งคืนนะคะวันพรุ่งนี้มาติดตามผลนะคะว่านะเปลือกเมล็ดฟักทองจะแตกปริออกมาไหมนะคะเหมือนกับเมล็ดดอกคูณไหมนะคะ โอเคค่ะนะขอบคุณมากๆนะคะนะถ้าจะนะเข้ามาชมนะคะติดตามชมนะคะในกิจกรรมของช่องครูดาวาไรตี้นะคะกับกิจกรรมการ แช่เมล็ดพันธุ์นะ การเตรียมเพาะการเตรียมเมล็ดพันธุ์ดอกคูณเหลืองและก็เมล็ดพันธุ์ฟักทองสีเหลืองนะเอาไว้ลงถุงเพาะหรือขวดเพาะนะที่ครูดาได้เตรียมไว้นะอีกสองวันค่ะเราจะมาติดตามว่ารากมันวันพรุ่งนี้นะถ้าเป็นไปได้วันพรุ่งนี้ บางเม็ดมันก็จะเริ่มงอกรากออกมาจาก จากเปลือกแล้วนะคะอ่ามันก็จะแตกออกมาจาก ขอบเปลือกนะคะวันที่สองบางเม็ดจะเริ่มงอกนะและวันที่สามถ้ามันได้ผลเกือบทุกเม็ดจะงอกรากออกมานะคะแล้วเราก็ปล่อยบ่มกับผ้า ผ้าเปียกอีกหนึ่งคืนก็จะให้รากมันยาวขึ้นแล้วก็เอาไปลงดินในถุงเพาะนะคะขอบคุณมากๆนะคะถ้าจะติดตามชมนะคลิปนี้ย้อนหลังให้ครูดานะกับกิจกรรมการเปลี่ยนถ่ายนะเปลี่ยนถ่ายน้ำแช่เมล็ดพันธุ์ดอกคูณเหลืองของครูดาวาไรตี้นะคะนะวันพรุ่งนี้เรามาติดตามกันใหม่นะคะกับการเปลี่ยนแปลงของเมล็ดพันธุ์ดอกคูณเหลืองกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เมล็ดอวบๆนะคะ อวบน้ำนะถูกแช่น้ำมาไว้หนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะ เมล็ดดอกคูณอวบนะพรุ่งนี้เรามารอรุ้นว่าเม็ดไหนจะแตกรากออกมาให้เราเห็นนะคะ แช่เมล็ดเม็ดดอกคูณเหลืองเพื่อเตรียมเพาะต้นกล้ากันต่อไปนะคะ